สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมากินโดนัทกันนะคะ อย่าเฮ้ยเฮ้ยเอามา ไม่ให้
เด็กๆชอบอันไหนเลือกกันเลย
หนูชอบอันนี้
เลือกกันเลยอย่าแย่งกันเปิดดีๆเปิดดีๆก่อน
นี่หนูเป็นสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่แล้วเขามีเป็นซอสเอ้ยไม่เขาเรียกเป็นแยมสตรอเบอรี่มาให้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่มันจะเป็น
ไหนพายอันไหนนี่สไปกินพอนเดลิงรสอะไรเอ่ยรสสตรอเบอรี่เหมือนกันไหนกินอีกด้านนึง
อันนี้คืออีกด้านหนึ่ง
นี่ไงน้องพีชดึงออกมาน้องพีชก็บีบใส่เลย
ใช่อุ้ยแม่ แม่ตด
อ่ะพีชบีบใส่ไอ้นี่
มันจะเป็นแบบเส้นนะคะออกมา นี่หนูบีบไปแล้วมาเดี๋ยวเรา
บีบใส่แล้วเดี๋ยวลองชิมดูสิ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
เปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
มันก็อร่อย
อร่อยขึ้นไหมพอใส่ซอสไอพอใส่แยมเข้าไปอร่อยขึ้นไหมคะ แม่มากินเลยแม่มา เดี๋ยวให้แม่น่ากินแม่น่าชอบแบบไหน
แม่ชอบอันนี้ค่ะสีม่วง
แม่ชอบพอนเดลิงสีม่วงเหรอแม่มาเร็ว นี่ไอเตี้ยอร่อยใหญ่เลยเตี้ย นี่แม่น่าเอาพอนเดลิงสีม่วง
ไอ้ ย่อย ไอ้ ย่อย
ไหนอะไรนะ
ไอ้ย่อย
แม่กินพอนเดลิงสีม่วงหน้าด้วยกันหน้าแม่งเหมือนกันเป๊ะเลย <laughs>
นั่งมัน
ป๊าป๊าชอบอันนี้ป๊าป๊าชอบพอนเดลิง
อุ้ย เอาอันนี้
รสช็อกโกแลต ไปชนกัน
เดียว
ชนกันเบ้า นี่ป๊ากินอันนี้
ให้ด้วย เอาไปได้ไหม
ให้ไว้เหรอ โอเคขอบคุณค่ะป๊าลองชิมนะ อร่อยขึ้นเยอะเลย อยากให้พายอีกแล้วเจ๊มีน้ำใจมากเลย
จะเท่านี้เอง
ค่ะ
อร่อยขึ้น เยอะ ใหญ่ นี่เวลามันออกมามันก็จะเสียบแบบนี้ กินเปล่าแต่กล้อง
กินแล้วค่ะ โอเคตอนนี้เรา กินโดนัทกันแล้วนะเดี๋ยวไว้เจอพีทคลิปหน้านะพีทบ๊ายบายเพื่อนๆกันเลย พีทพูดปิดคลิปให้หน่อย
บ๊ายบายค่ะ